สวัสดีครับ นี่คือ insight News Podcast ตรีชฎาจวกอนุทิน แก้ประกาศสาธารณสุข คุมดอกกัญชาไม่ได้ผล ยันต้องควบคุมใช้ทางการแพทย์เท่านั้น นางสาวตรีชฎา ศรีธาดา รองโฆษกพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงกรณีที่นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ลงนามในประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องสมุนไพรควบคุมกัญชา พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้ควบคุมเฉพาะช่อดอกกัญชา เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานั้นว่า มีคำถามว่าตลอดระยะเวลาเกือบ ห้า เดือนที่ผ่านมา นับตั้งแต่ประกาศกระทรวงฉบับลงวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ส่งผลกระทบต่อสังคมในมิติต่างๆมากมาย ทั้งในทางตรงและทางอ้อม ทั้งที่สิ่งที่ควรจะทำคือจำกัดการใช้ในทางการแพทย์เท่านั้น การประกาศกฎกระทรวงฉบับใหม่เป็นการกระทำแบบลูบหน้าปะจมูกซ้ำๆ เพราะในปัจจุบันการควบคุมการใช้กัญชาโดยเจ้าหน้าที่รัฐ ที่มีอำนาจหน้าที่ในการปฏิบัติ มีความเข้าใจอย่างถ่องแท้ เพียงพอต่อการแพร่ระบาดแล้วหรือไม่ ทั้งในเรื่องของการควบคุมให้เป็นไปตามประกาศของกระทรวง และการลงโทษ ซึ่งในทางปฏิบัติคงปฏิเสธได้ยากว่าไม่สามารถทำได้จริง นางสาวตรีชฎากล่าวต่อว่าตนจึงขอตั้งข้อสังเกตและตั้งคำถามไปยังนายอนุทินว่า ถูกผลพวงจากกัญชาเสรีไปกระตุ้นส่วนหนึ่งส่วนใดหรือไม่ จึงทำให้การแก้ปัญหาไม่เป็นระบบ แทนที่วันออกประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับแรก จะต้องควบคุมการใช้รวมถึงโทษในเวลาเดียวกัน นายอนุทินก็ควรแถลงอธิบายและตอบคำถามสื่ออย่างเป็นทางการ ร่วมกับกลุ่มคณะกรรมการคุ้มครองและส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย แต่กลับไม่มีการแถลงชี้แจงรายละเอียด มีหนำซ้ำยังมีสสในพรรคภูมิใจไทยออกมาให้ข่าวทำนองว่า คนที่ปลูกกัญชามีจำนวนมากจะทำอย่างไร คำถามแบบนี้ต้องโยนกลับไปถามยังผู้กำกับดูแลที่อยู่พรรคของท่านเองมากกว่า ว่าตอนนี้นโยบายนี้ส่งผลดีหรือผลเสียอย่างไร และคุ้มค่าหรือไม่ นางสาวตรีชฎากล่าวด้วยว่าทั้งนี้ขอเรียกร้องให้คนของพรรคภูมิใจไทย หรือใครก็ตามที่สนับสนุนกัญชาเสรี หยุดพฤติกรรมการพูดจาในลักษณะด้อยค่านายแพทย์สมิทธิ์ศรีสน นายกสมาคมแพทย์นิติเวชแห่งประเทศไทย ที่มาร่วมกับฝ่ายค้านยื่นฟ้องต่อศาลปกครองกลาง ให้เพิกถอนประกาศกระทรวงสาธารณสุข ฉบับลงวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า เรื่อง ระบุชื่อยาเสพติดให้โทษในประเภท ห้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อให้กัญชาจัดเป็นยาเสพติดให้โทษ ซึ่งยังไม่รวมกลุ่มแพทย์ชนบทและอีกหลายกลุ่มที่ออกมาเตือน แต่นายอนุทินไม่รับฟัง เมื่อร่างพรบกัญชาปศจุดๆถูกต่อต้านหนักทำท่าจะถูกคว่ำในสภา จึงมาฟาดงวงฟาดงาคนที่ไม่เห็นด้วย แบบนี้ไม่ถือว่าเป็นความคิดที่เห็นเป็นประโยชน์ สัปดาห์หน้าจะมีการประชุมคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ยังไม่รู้ว่าจะหาทางออกปัญหานี้อย่างไร หรือจะปล่อยให้นายอนุทินและผู้รับผิดชอบในกระทรวงสาธารณสุข ดันทุรังแบบข้างๆคูๆแบบวัวหายแล้วล้อมคอก แบบนี้อีกต่อไป นางสาวตรีชฎากล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป สวัสดีครับ